ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณ Kru viewchaya ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับการเขียนผังงานในรูปแบบอัลกอริทึม มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด มาตรฐานว สี่จุดสอง เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสื่อสาร ในการเรียนรู้การทำงาน การแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่าทันและมีจริยธรรม ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กันนั้น เรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนดีกว่า พร้อมไหมคะเด็กๆ พร้อมแล้วไปกันเลย ข้อหนึ่ง สัญลักษณ์การแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานใด หมายถึงจุดสิ้นสุด ข้อสอง ข้อใดไม่ใช่ความหมายของอัลกอริทึม กอไก่ ทำงานทีละขั้นตอนจนจบ ขอไข่ ทำงานตามความสำคัญ คอควาย ทำงานตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ งองู เขียนตามลำดับขั้นตอนก่อนหลัง ข้อสาม ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของอัลกอริทึม กอไก่ ทำให้ไม่สับสนกับขั้นตอนการทำงาน ขอไข่ ทำให้การทำงานเกิดความซับซ้อนมากขึ้น คอควาย ทำให้เข้าใจขั้นตอนการแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้น งองู ทำให้สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างมีระบบ การทำไข่เจียว นักเรียนจะเห็นได้ว่าเป็นสิ่งที่รับประทานได้ง่ายๆในชีวิตประจำวัน วันนี้คุณครูขอยกตัวอย่างการทำไข่เจียว เพื่อมาแสดงเป็นผังงานอัลกอริทึมกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะเขียนผังงานแบบอัลกอริทึม เราต้องเข้าใจในลำดับขั้นตอนของการทำไข่เจียวก่อน งั้นเราไปดูขั้นตอนการทำไข่เจียวหมูสับกันเลยดีกว่า ขั้นตอนการทำไข่เจียวหมูสับ หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ สอง ตอกไข่ใส่เครื่องปรุง ตีให้เข้ากัน สาม ใส่หมูสับแล้วตีอีกครั้งหนึ่ง สี่ ตั้งกระทะให้ร้อน ห้า ใส่น้ำมันพืช หก ใส่ไข่ลงในกระทะ เจ็ด รอจนสุกแล้วตักใส่จาน
อ่ะขั้นตอนแรกเราทำไมคะ ตอกไข่ใส่นะคะ ขั้นตอนที่สองใส่อะไรต่อนะ ใส่หมูสับ หรือว่าตีไข่ก่อน อ่าตีไข่ก่อนนะคะ ตีไข่ก่อนจากนั้น จากนั้นใส่ ใส่หมูสับลงไปนะคะ ตามที่เราต้องการ จากนั้นทำไมคะ ตีทำไมลูก ตีให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ใส่ผงอะไรคะ ปรุงรสหรือว่าซีอิ๊วก็ได้นะคะ ใส่ลงไปนิดนึงนะคะ จากนั้นตีให้เข้ากัน อ่ะเด็กๆ พอเราตั้งกระทะให้ร้อนเสร็จแล้วนะคะ ควันก็จะขึ้นแบบนี้เลย แล้วเราก็ทำไงต่อนะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ เสร็จแล้วรอให้น้ำมันทำไมนะ เดือดหรือว่าร้อนใช่ไหมคะ รอให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะคะ เราปิดฝาก่อนก็ได้ กลัวแล้วมันกระเด็นนะ ปิดฝาก่อนก็ได้ มันจะกระเด็น จะขยับ มันแสดงว่าเด็กๆการที่น้ำมันกระเด็นหมายความว่าไง มันมีอะไรอยู่ มันมีน้ำผสมใช่ไหมคะ น้ำกับน้ำมันจะไม่ผสมกัน เสร็จแล้วพอมันเงียบแปลว่ามันร้อนเต็มที่แล้ว เราก็จะได้ใส่ไข่เจียวลงไปนะคะครูขออนุญาตเปิดนะ อ่า รอให้มันเงียบสนิทเลย แปลว่าไม่มีน้ำน้ำเนี่ยมันระเหยออกไปแล้ว มันจะเหลือแต่น้ำมันนะคะ ตีครั้งหนึ่งให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็เตรียมใส่ลงกระทะนะคะ แล้วเราก็ใช้ตะหลิว ค่อยๆคน รอให้ รอให้อะไรลูก หมูมันทำไม อ่า รอให้หมูมันสุกนะคะ หอมมากเลย แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งก็ได้
นักเรียนจะเห็นได้ว่าเมื่อนำขั้นตอนการทำไข่เจียวหมูสับมาเขียนเป็นแผนผังงานอัลกอริทึมในรูปแบบเรียงลำดับและรูปแบบมีเงื่อนไขจะได้เป็นดังนี้ นักเรียนยังสงสัยใช่ไหมคะว่าอัลกอริทึมนั้นมีความหมายว่าอย่างไร เอ๊ะ มันคืออะไร งั้นคุณครูจะอธิบายให้ฟัง อัลกอริทึมเป็นการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกเป็นขั้นตอน หรือใช้คำสั่งการทำงานอย่างชัดเจนและละเอียด โดยการแสดงอัลกอริทึมสามารถได้ทำได้โดยการเขียน การบอกเล่า การวาดภาพ หรือการทำสัญลักษณ์ การเขียนแผนผังอัลกอริทึมมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เข้าใจปัญหา สอง คิดวิธีการแก้ปัญหา สาม เรียงลำดับขั้นตอน สี่ ทบทวนขั้นตอน ห้า ตรวจสอบความถูกต้อง หก เลือกวิธีที่ดีที่สุด ซึ่งการแสดงอัลกอริทึมมี สาม แบบด้วยกัน คือ หนึ่ง การแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความ สอง การแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลอง และ สาม การแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงาน การแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความ คือการใช้ข้อความแสดงขั้นตอนการทำงาน ซึ่งมีส่วนประกอบสองส่วน คือลำดับและขั้นตอนการทำงาน ยกตัวอย่างการเขียนอัลกอริทึมด้วยข้อความ การต้มไข่ก็จะเขียนเป็นข้อความในแต่ละข้อเป็นไปตามลำดับขั้นตอนการต้มไข่ การแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองหรือ pseudocode คือการอธิบายด้วยรหัสเราสามารถกำหนดรหัสจำลองขึ้นเองได้ ดังตัวอย่างเช่น กิจกรรมการเก็บไข่ จะใช้บัตรคำสั่ง และใช้ลูกศรแทนลักษณะการเดิน เดินซ้าย เดินขึ้น เดินลง และเก็บไข่ การแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานหรือ flowchart เป็นการแสดงขั้นตอนการทำงาน ซึ่งสามารถใช้แผนผังในการแสดงขั้นตอนและการทำงานของโปรแกรมได้ โดยมีสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนผังงานดังนี้ จุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุด หมายถึงจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดของการทำงาน ทิศทางการทำงาน หมายถึงทิศทางในการดำเนินงาน กระบวนการหมายถึงการดำเนินงานหรือการประมวลผล สัญลักษณ์การนำเข้าข้อมูล หมายถึงการนำเข้าข้อมูลด้วยการป้อนค่าทางแป้นพิมพ์ สัญลักษณ์การตัดสินใจ หมายถึงการตัดสินใจตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ สัญลักษณ์การรับข้อมูล หมายถึงการนำข้อมูลรับเข้าหรือออก โดยไม่ระบุชนิดของอุปกรณ์ สัญลักษณ์จุดเชื่อมต่อ หมายถึงจุดเชื่อมต่อในผังงานในการทำงานหน้าเดียวกัน ในที่นี้ครูจะยกตัวอย่างการแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานหรือ flowchart ในรูปแบบผังงานแบบเรียงลำดับ โดยยกตัวอย่างผังงานของการล้างจาน เริ่มจากเริ่มต้น กวาดเศษอาหาร ล้างน้ำเปล่า ล้างน้ำยาล้างจาน ล้างน้ำสะอาด เช็ดจาน เก็บจาน และสิ้นสุด การแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานในรูปแบบที่สอง คือผังงานแบบทางเลือก ซึ่งจะมีเงื่อนไขเข้ามาเกี่ยวข้อง ให้ระบุว่าเป็นจริงหรือเท็จ จากนั้นจะมีชุดเชื่อมเพื่อแสดงผลการดำเนินงาน คุณครูได้ยกตัวอย่าง การเขียนผังงานแบบทางเลือก ในเรื่องการทำงานบ้านในวันหยุด ถ้าเกิดวันนี้น้ำไหล ถ้าจริงเราจะซักผ้าหรือล้างจาน แต่ถ้าเท็จเราจะกวาดบ้านเก็บขยะ ช่วงสนุกคิดกับโจทย์ปัญหา ให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์และตอบคำถามให้ถูกต้อง โดยโจทย์กำหนดไว้ว่า ผู้ป่วยโควิดต้องได้รับการวัดค่าออกซิเจนในเลือดทุกวัน เพื่อบันทึกข้อมูล แต่ถ้าออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต้องรีบแจ้งแพทย์ โดยมีเงื่อนไข ถ้าต่ำกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยมีทางเลือกที่หนึ่ง รีบแจ้งแพทย์ ทางเลือกที่สอง บันทึกข้อมูล ให้นักเรียนลองเขียนแผนผัง แบบมีเงื่อนไขดูสิคะ ใกล้จะจบบทเรียนกันแล้ว คุณครูขอนำเสนอประโยชน์ของอัลกอริทึมให้นักเรียนได้ทราบกัน ซึ่งประโยชน์อัลกอริทึมนั้นทำให้นักเรียนเนี่ยไม่สับสนกับขั้นตอนการทำงาน เพราะทุกอย่างจะจัดเรียงเป็นขั้นตอน วิธีการและทางเลือกไว้ เมื่อนำขั้นตอนมาประยุกต์ มาประยุกต์ใช้ก็จะทำให้ทำงานได้อย่างสำเร็จ รวดเร็ว ไม่มีปัญหา หรือปัญหาลดลง สามารถค้นหาต้นเหตุของปัญหาได้ ก่อนจะจากกันครูฝากการบ้านไว้ให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายบทเรียน เด็กชายอันดามีเงินเก็บ หนึ่งร้อย บาท ต้องการซื้อรถบังคับราคา ห้าร้อย บาท เด็กชายอันดาต้องการเงินอีก สี่ร้อย บาท เขาได้เงินค่าขนมวันละ สี่สิบ และมีเงินเหลือเก็บทุกวันวันละ ยี่สิบ แต่ถ้าอันดาไม่เก็บเงิน อันดาจะขอเงินแม่เพื่อซื้อรถบังคับ นักเรียนสามารถเขียนแผนผังแบบมีเงื่อนไขได้อย่างไรคะ นักเรียนทำกันได้ไหมเอ่ย ไม่งั้นมาดูเฉลยกันนะคะ เฉลยแบบทดสอบก่อนเรียน ข้อหนึ่ง สัญลักษณ์การแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานใดหมายถึงจุดสิ้นสุด ตอบข้อคอควาย ข้อสอง ข้อใดไม่ใช่ความหมายของอัลกอริทึม ตอบข้อขอไข่ ทำงานตามความสำคัญ ข้อสาม ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของอัลกอริทึม ตอบข้อขอไข่ ทำให้การทำงานเกิดความซับซ้อนมากขึ้น ในที่สุดเราก็มาสิ้นสุดบทเรียนกันแล้ว เห็นไหมคะ อัลกอริทึมเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว ไม่ได้ยากเลยสำหรับการเรียนรู้ และยังมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันมากมาย ไว้เจอกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ